สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Go Nuggets Accounting and Tax สำนักงานบัญชีภาษีออสซี่นะครับ ผมทศวรรษ วันนี้มีเรื่องราวที่ผมอยากจะหยิบยกมาคุยกันสำหรับเดือนตุลาคม 2021 คือในเดือนตุลาคม 2021 เนี่ย มันจะมีประเด็นที่ในฐานะนักบัญชีแล้วอยากจะเตือน อันดับแรกนะครับ เรื่องของการทำแบบแสดงรายได้ เพื่อยื่นเสียภาษีรายได้ประจำปีภาษี 30 มิถุนายน 2021 คือตอนนี้หลายๆคนกำลังวิตกกังวลว่า โอ้ นี่มันเดือนตุลาแล้ว ปกติเนี่ยมันจะต้องทำให้เสร็จวันที่ 31 ตุลาคมใช่ไหม มีคนถามเข้ามาเยอะมาก คำตอบนี้ก็มีทั้งถูกและผิดนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 ตุลาคมสำหรับทุกคนเสมอไป บางคนมีสิทธิ์ให้สามารถยื่นฟอร์มกรอกฟอร์มนี้ส่งให้รัฐบาลได้ล่าช้ากว่าวันที่ 31 ตุลาคม เพราะฉะนั้นกรณีของคนที่เป็นลูกค้าที่รับบริการกับบัญชีภาษีออสซี่ของเราอยู่แล้วนั้น ผมแนะนำให้ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมิน แจ้งชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษให้ชัดเจน และถามกับเจ้าหน้าที่แอดมินของเราว่า ตัวน้องนั้นมี due date ของการกรอกฟอร์มยื่นฟอร์มส่งฟอร์มแบบแสดงภาษีรายได้ประจำปีสำหรับปีภาษี 30 มิถุนายน 2021 due date คือวันที่เท่าไหร่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่ทุกคนต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ 31 ตุลาคม บางคนมีสิทธิ์สามารถที่จะยื่นฟอร์มภาษีได้ล่าช้ากว่าวันที่ 31 ตุลาคมนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง panic ไม่ต้องตกใจ ทักเจ้าหน้าที่แอดมินมาก่อน แล้วเดี๋ยวทางเราก็จะตรวจสอบให้สำหรับคนที่เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่ 2 ประเด็นที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวธุรกิจร้านค้าสำหรับธุรกิจร้านค้าต่างๆ มีหมายเลข ABN ถ้าสมมุติว่าคุณมีการจดทะเบียนภาษี GST Goods and Service Tax ก็จะต้องมีการทำแบบฟอร์มที่ชื่อว่า Activity Statement Business Activity Statement หรือที่เรารู้จักกันเรียกสั้นๆว่าฟอร์ม BAS BAS คราวนี้เดือนตุลาคมนั่นหมายความว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องสรุปบัญชี และกรอกฟอร์มส่งฟอร์ม BAS สำหรับเดือนกรกฎาคม สิงหา กันยา อย่าลืมนะครับว่า due date คือวันที่ 28 ตุลาคม เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับ ร้านค้าบริษัทต่างๆนะสำหรับลูกค้าของเราก็ถ้าคุณทำเอกสารทางบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้ามาติดต่อเราได้แล้วนะครับ เพราะว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 28 ตุลาคมแล้วก็ประเด็นที่ 3 นะครับสำหรับการจ่ายซูเปอร์พนักงานนั้นนะครับ คุณเป็นนายจ้าง คุณมีการจ้างลูกจ้างพนักงานมี employee เนี่ยคุณจะต้องมีการจ่ายซูเปอร์ให้กับพนักงานของคุณ และตอนนี้กฎหมายอยู่ที่ 10% นะ อัตราการจ่ายซูเปอร์จะเป็น 10% ของค่าแรงพนักงานคนนั้น เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา จ่ายค่าแรงค่าจ้างพนักงานของเดือนกรกฎาคม สิงหา กันยา จะต้องมีการทำจ่ายซูเปอร์ในเดือนตุลา และเงินซูเปอร์นั้นจะต้องออกจากนายจ้างถึงบัญชีซูเปอร์ของพนักงานคนนั้นภายในวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ อันนี้สำคัญนะ วันนี้เป็นคลิปที่ผมสรุปใจความสั้นๆ อยากจะให้ทุกคนระมัดระวัง แล้วก็ทำตามคำแนะนำ ถ้าไม่มั่นใจอะไรก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานบัญชีภาษีออสซี่เข้ามาได้ทาง Facebook นะครับ Facebook บัญชีภาษีออสซี่ ผมก็จะมีการไลฟ์ พูดเป็น Facebook Live ให้ความรู้อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางหน้าเพจ แล้วก็ทางกลุ่มปิดด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็อาจจะถามได้ พิมพ์ถามใน YouTube นี้ หรือว่าถ้าเห็นผมไลฟ์ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ทาง YouTube หรือว่าจะเป็นการไลฟ์ใน Facebook ก็ตามที ก็มีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับ ในกรณีเรื่องบัญชีภาษีของออสเตรเลีย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีสั้นๆแค่นี้ครับผม อย่าลืมนะครับ 3 เรื่อง เรื่องแรก การยื่นฟอร์มภาษีรายได้ประจำปี บางคนมีสิทธิ์ถึงแค่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น บางคนสามารถยื่นล่าช้าได้กว่าวันที่ 31 ตุลาคม ประเด็นที่ 2 เป็นเรื่องของการทำแบบฟอร์ม Business Activity Statement เพื่อส่งต่อภาษี GST ให้กับรัฐบาล 28 ตุลาคมนะครับ ประเด็นที่ 3 การจ่ายค่าซูเปอร์ จ่ายซูเปอร์ให้พนักงาน จ่ายซูเปอร์พนักงานก็วันที่ 28 ตุลาคมเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่า 28 ตุลาคมเพิ่งจะทำจ่ายออกนะ 28 ตุลาคมเงินจะต้องถึงบัญชีซูเปอร์ที่ปลายทาง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ